รีวิวปลูกกระเจี๊ยบงอกกินต้นอ่อนซองนี้ครับ ปลูกแล้วจะได้แบบไหนมาติดตามคลิปนี้กันดูครับ กระเจี๊ยบนะปกติเราก็จะกินน้ำกระเจี๊ยบใช่ไหมนะครับนึกถึงกระเจี๊ยบเนี่ยแต่ว่าอันนี้มาใหม่ล่าสุดเลยนะกระเจี๊ยบงอกแต่กินต้นอ่อนแปลกมากเลยนะครับไม่เคยเห็นเลยนะว่าเพิ่งรู้เหมือนกันว่ากระเจี๊ยบเนี่ยปลูกเป็นต้นอ่อนได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่ดูรายละเอียดนิดนึงนะครับเขาบอกว่านะครับ รสเปรี้ยวนะครับกินอ่อนดีนะครับตาสี่ทิศนะครับกระเจี๊ยบงอกกินต้นอ่อนนะครับพันเปรี้ยวใจด้วยโอ้นะมันจะเปรี้ยวยังไงอยากจะลองรู้เหมือนกันนะอัตรางอกอยู่ที่ 70% นะครับภาษาอังกฤษก็คือรสเลวสปอตนะครับ น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ยน้ำหนักบอกไม่ออนนี่ครับน้ำหนัก5กรัมนะครับน้ำหนัก5กรัมนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะซองแล้วก็เดี๋ยวเราเพาะกันจริงๆนะครับว่าออกมาจะเป็นยังไงนะครับหน้าตามันคล้ายๆกับใบบัวบกเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่นะอันนี้คือไม่เคยเห็นเหมือนกันนี่ครั้งแรกเลยนะเดี๋ยวลองเพาะให้ดูกันนะครับตั้งแต่ต้นยันเก็บกินเลยนะครับ นี่ครับเมล็ดนะครับนี่ นี่ครับผมเมล็ดนะครับทีนี้หน้าซองบอก5กรัมแต่น้าโทนี่ไม่เชื่อนะครับต้องท้าพิสูจน์นะครับก็เลยเอาเนี่ยตาชั่งดิจิตอลนะครับมาลองชั่งดูนะครับก็เอากล่องมาใส่เมล็ดนะครับเดี๋ยวต้องแทก่อนนะครับแทให้มันเป็นศูนย์นะครับ ศูนย์นะครับศูนย์แล้วนะทีนี้เราก็เมล็ดเทใส่ไปครับ เท่าไหร่ครับ 5.54 กรัมหุ้ยเขาแถมให้ด้วยนะครับแถมให้ด้วยนะแถมให้อีก 0.5 กรัมนะครับโอ้โห ดีต่อใจนะครับทีนี้เราก็จะทำการนะครับเพาะนะครับโดยใช้นี่เลยครับเป็นพีทมอสนะครับตาลูกเต๋านะครับตัวนี้นะครับ5ลิตรนะครับใช้เพาะต้นกล้านะครับวัสดุปลูกเพาะ เกี่ยวกับการเพาะนะครับได้ดีนะนี่เขาบอกว่าเป็นวัสดุเพาะเมล็ดและต้นกล้านะครับคุณภาพดีนะนำเข้ามาจากยุโรปนะพีทมอสนี่มันไม่มีในเมืองไทยนะต้องนำเข้ามานะครับ นี่ครับตาลูกเต๋านี่ข้างหลังก็จะมีคุณลักษณะวิธีการใช้ครบเลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันดีกว่าว่าพีทมอสตาลูกเต๋าหน้าตาเป็นยังไงนะครับเขาก็จะเอาอันนี้ครับก็เดี๋ยวเอาคัตเตอร์กรีด นะครับ กรีดมาดูครับ นะครับพีทมอสตาลูกเต๋าอุ้ย เฮ้ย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 นี่ครับมีเพอร์ไลท์ผสมมาด้วยนะครับเนี่ยนะครับนี่ครับมีเพอร์ไลท์ด้วยนะครับช่วยเรื่องการไม่ให้ดินมันติดไม่ให้ดินมันแน่นอ่ะเจ๋งเลยนะครับโอ้เด็ดเลยนี่แล้วคราวนี้เราก็ใช้เป็นเนี่ยครับ ถาด ไดโซะนะครับเพาะต้นกล้านะครับเราก็เท พีทมอสลงไป นะครับ ซองหนึ่งก็ไม่เยอะนะครับเราก็ไม่ต้องใช้ถาดใหญ่ แล้วก็เกลี่ย ให้เข้ากันให้มันเสมอกันนะครับ ฟอกกี้นะครับโทนี่หมวกฟางนะครับฉีดพ่น นะครับให้มันชุ่มนะครับ นะครับอันนี้ปลูกในบ้านก็ได้นะครับผม โอเคนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะทำการนะครับ โรยเมล็ดนะครับกระเจี๊ยบพันธุ์เปรี้ยวใจนะอยากชิมกันนะว่าเขาว่ามันเปรี้ยวนะครับว่ามันเปรี้ยวยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูนะเขาจะได้กินหรือเปล่านะครับถ้าเป็นต้นอ่อนเนี่ยครับมันก็น่าจะ 2-3 วันก็จะได้กินแล้วนะครับวิธีการโรยนะก็พยายามโรยให้มันห่างๆกันนะครับอย่าให้มันติดกันเท่านั้นเองนะครับหลักการนะครับง่ายๆเลยมันจะได้โตสม่ำเสมอกันไอพีมอสตัวนี้ดีนะครับมันมีเพอร์ไลท์มาให้ด้วยนะครับช่วยไม่ให้ดินแน่นนะครับแต่ว่าจะดูงงๆนิดนึงนะ เมล็ดกับเพอร์ไลท์มันจะปนๆกันนะครับดูไม่ออกอันไหนเพอร์ไลท์อันไหนเมล็ดนะครับอ่ะเสร็จแล้วนะครับเราก็ใช้นะครับ peat moss ตาลูกเต๋าเหมือนเดิมนะครับ โรยนะครับบางๆนะครับ กลบเมล็ดลงไป เรียบร้อยครับเสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ฉีดน้ำนะครับให้ชุ่มเลยนะครับอีกรอบหนึ่ง นะครับก็เดี๋ยวใส่ไว้ในถาดดำนี่แล้วกันนะครับแล้วก็ปิดไว้ อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับกระเจี๊ยบพันเปรี้ยวใจครับ ผ่านไป1คืนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวจะเปิดพร้อมๆกันเลยนะครับว่า จะงอกหรือเปล่านะครับ1 2 3โอ้ นี่ครับมันคล้ายๆไอตัวเมล็ดผักบุ้งเหมือนกันนะครับดูดิลักษณะคล้ายๆเมล็ดผักบุ้งนะครับงอกดีอยู่นะครับผมนี่ก็งอกนะนี่ครับนี่แค่วันคืนเดียวเองนะ24 ชั่วโมงเองนะครับผมนี่ครับงอกนะแต่ว่าเพอร์ไลท์มันอาจจะบังนิดนึงนะครับแต่ว่าเนี่ยเห็นอยู่นะครับเนี่ยนะครับใกล้ๆนะนี่อันนี้ก็ใช่ครับ อันนี้ก็ใช่นะครับอ่ะ นะครับยังกินไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรดน้ำก่อน นะครับ โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็ปิดเอาไว้นะครับผมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อครับ เข้าสู่วันที่2มาอัปเดตกันต่อครับนี่ครับเป็นไงบ้างนะครับ ต้นอ่อนเปรี้ยวใจนะครับผมนะครับเดี๋ยวเปิดพร้อมๆกันนะครับก็ไม่ได้มาดูเหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับอ่ะมาดูนะครับ1 2 3ทานว้าวโอ้โห นี่ครับคล้ายๆผักบุ้งคล้ายๆถั่วงอกเลยนะครับผมนี่ครับแล้วก็นี่ครับดูนะครับมันดันขึ้นมานะดันดินขึ้นมานี่ครับนี่นะครับงอกมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้กินแล้วนะครับผมอะไรนะเปรี้ยวใจนะครับมันเขาบอกว่ารสเปรี้ยวนะครับผมนี่ครับนี่ฮะนี่ฮะนี่ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเอาไปออกแดดกันดีกว่านะตอนนี้นี่คือปลูกในห้องนะครับในห้องไม่มีแสงนะครับผมนะครับแต่ตอนนี้มันงอกขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะเดี๋ยวเอาไปตักเอาไปให้โดนแดดโดนแสงกันดีกว่านะครับ ตรงนี้เลยนะ แล้วก็ทำการนะครับฉีดน้ำนะครับนี่ก็กลายเป็นฟอกกี้ตัวนี้หมวกฟางนะครับฉีดน้ำเลยนะครับนี่ นี่แรงนะครับก็งอกดีนะครับจะเต็มถาดเลยนะเนี่ยนะครับ เต็มถาดเลยตรงนี้น่าจะโรยไม่ดีนะไปตรงนี้เห็นไหมถ้าโรยไม่ดีเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมตรงนี้ว่างครับเห็นตรงนี้ว่างเห็นไหมพื้นที่เต็มเลยแล้วเนี่ยตรงนี้ติดกันเห็นไหมครับเนี่ยโรยต้องโรยให้ดีนะครับนี่โรยไม่ดีมันก็นี่ครับมันติดกันเห็นไหมตรงนี้ติดกันนะจริงๆแก้ได้นะครับจริงได้แก้ได้นี่ก็คือเราถ้าเราขยันหน่อยนะเราก็ขยับ ไอ้ที่ติดกันอะมาอยู่เนี่ยครับ มาอยู่ที่มันไม่ที่มันโล่งๆครับ นะครับเพราะว่าต้นเขายังได้อยู่นะครับอย่างเงี้ย ติดกันใช่ไหมนะครับเราก็ขยับได้ติดกันอย่างเงี้ยเราก็ขยับโอ้รากยาวมากเลยดินี่ครับดูรากยาวมากเลยนะครับแล้วก็ขยับ อุ้ยหักแล้ว <laughs> หักแล้วครับรากหักนะครับโอ้โหนี่มันติดกันนะครับผมอ่ะอย่าไปขยับมาเลยเดี๋ยวมันตายนะครับ งอกดีนะครับผมเต็มถาดเลยแต่ว่าของนะอาจจะโรยไม่ค่อยดีเท่าไหร่โรยไม่กระจายเท่าไหร่นะครับมันก็เลยติดกันนิดนึงนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้นะครับภารกิจนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อครับ ผ่านไปอีกคืนนึงนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันตอนนี้เรามีผู้ช่วยแล้วนะครับนี่ครับเด็กๆนะครับก็มาดูนะครับผม แล้วก็มาช่วยรดน้ำด้วยนะครับนี่เราดูนะครับโอ้โห ยาวเลยนะครับยาวเฟ้ยเลยนะครับออกจะยืดๆด้วยซ้ำนะเพราะว่าน่าจะไม่โดนแดดนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ให้น้องนิวนะครับกับน้องออโต้นะครับรดน้ำให้คุณพ่อก่อนนะครับรดเลยนี่ต้นมันต้นอะไรครับน้องเต้า
ไม่เยอะ อันนี้ต้นผักชี
ไม่ใช่มันคือกระเจี๊ยบงอกกินต้นอ่อนครับพันเปรี้ยวใจ
อันนี้อะไร
อ่ะฉีดเลยครับฉีดเลยครับ
ผักกาดม่วงเหรอ
อันนั้นอย่าเพิ่งติอันนี้คนละคลิปอันคลิปนี้ก่อนครับ
โอเค
ฉีดเลยรดเลยครับ รดเลยรดให้ชุ่มเลยนะครับ
เน้นให้มันอยู่ตรงรากอะ
ใช่
เน้นตรงรากมากกว่า อย่าไปเน้นต้นใบ ถ้าเน้นตรงใบอะมันจะหิวน้ำอยู่ดีแหละ
อ๋อ เดี๋ยวเรายกไปไว้ที่มีแสงแรงๆนะมันจะได้รับแสงมันจะได้ต้นไม่ยืดอ่ะพี่นิวยกไหวไหมยกได้ไหมยกได้ให้พี่นิวยกนะครับผม เอาโอดาเอ็มมา หวาง อ่ะยกไปไว้ตรงที่มีแสงแดดอ่ะ วางไว้เลยนั่นแหละครับผม นี่อ่ะต้องนี่หลบแสงหน่อยหลบแสงหน่อยโอ้ตรงนี้แหละครับผมนะครับตรงนี้แหละที่แสงพระอาทิตย์นะครับจะส่องลงมานะครับใครที่ปลูกในเมืองก็จะต้องหา ที่ที่มันมีแสงนิดนึงนะมันจะได้รับแสงเต็มๆนะครับตอนนี้ยังเขียวอ่อนอยู่เลยนะเดี๋ยวคอยดูตอนเย็นเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเป็นเขียวเข้มหรือเปล่าตอนนี้ก็ครึ้มฝนนะครับเป็นเวลาเที่ยงตรงนะครับ นี่ นะครับโดนแดดไปนะครับเขียวปีเลยครับนี่ครับเขียวแล้วเมื่อเช้ายังเหลืองอยู่เลยนะครับตอนนี้เขียวแล้วแต่ว่ามีปัญหาก็คืออะไรนะน้องนิว
ล้ม มันล้ม
มันล้มครับ
เนี่ย
มันน่าจะแห้งนะ นี่ครับล้ม
แห้งเกินไป
มันแห้งล้ม หลายต้นเลยนะบางต้นก็ไม่ล้มนะครับบางต้นก็ล้ม
บางต้นก็คือแข็งแรง บางต้นก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ล้มนะครับผม คล้ายๆว่ามันอาจจะ เรา
โดนแดดเยอะอะ
โดนแดดเยอะ
แล้วมันอาจจะ ทำให้ รากมันอะมันโผล่ออกมานิดนึง
แล้วเราก็ฝังน่าจะฝังไม่ลึกนะฝังตื้นไปหน่อย นะครับฝังตื้นไปนิดนึงมันก็เลยล้มนะพอมันสูงๆก็มันล้มนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเอาวางไว้งี้ก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดฝนตกเดี๋ยวต้องรีบเอาไว้ที่ร่มนะเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกมันอาจจะเละนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวเที่ยงก่อนครับตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับผมนะครับประมาณ 6 โมงเย็นได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับว่า หลังจากที่เอาไปออกแสงแรงๆนะครับ1วันเป็นไงบ้างนะครับมาก็ออกไปครึ่งวันได้นะครับครึ่งวันแล้วก็ตอนบ่ายๆก็เอาเข้ามานะครับอยู่ในนี้นะครับนี่ครับอุ้ย ใบมันเริ่มใบคือหนึ่งก็คือใบมันเขียว นะครับใบเขียวแล้วก็ ไม่เหลืองแล้วนะครับตอนแรกมันเหลืองมันถั่วงอกเลยนะครับแล้วก็มันเริ่มจะกางออกนะเนี่ยนะครับมันเริ่มกางออกนะครับคล้ายๆใกล้เคียงเลยนะครับแปลกมากเลยนะครับสายพันธุ์นี้นี่ครับ เริ่มเหมือนแล้วนะนี่ครับ เป็นกางออกงี้แล้วเราค่อยเก็บกินใช่ไหม กางออกแบบนี้นะครับแล้วเราค่อยเก็บกินนะครับเนี่ย ตอนนี้เขาก็เริ่มกางแล้วนะใกล้กางละให้มัน น่าจะอีกวันสองวันนี้ก็น่าจะเก็บได้นะครับเนี่ยถ้ากางออกแล้วก็กินได้นะครับแบบนี้เหมือนมากนะครับตรงปกสุดๆเลยนะครับดูดิแต่นี้ยังกางไม่หมดนะครับนี่มันก็จะมีพวกเมล็ดอย่างนี้ติดอยู่ช่วยเขาได้นะครับช่วยเอาเมล็ดออกให้เขาได้กางเร็วๆนี่ครับ เอาเมล็ดออกคล้ายๆผักบุ้งเลยนะผักบุ้งก็จะประมาณนี้แหละนะถ้าเกิดปลูกผักบุ้งอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับใกล้ได้กินแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อนะครับสำหรับกระเจี๊ยบงอกกินต้นอ่อนครับ ผ่านไปอีกหนึ่งคืนนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันครับมานี่ครับ โอ้วันนี้ไม่ได้เอาไปออกแสงนะครับลืมนะครับทำงานยุ่งนะครับผม เนี่ยครับก็อยู่แต่ในเนี้ยนะครับผมน้ำก็ยังไม่ได้ลดนะครับนี่เย็นแล้วนะครับ6 โมงเย็นแล้วนะครับโอ้ตอนนี้ก็คือใบนะครับกางเกือบหมดแล้วนะครับผมเนี่ยยังมีบางต้นเท่านั้นนะครับที่ยังไม่กางนะครับกางเกือบหมดแล้วนะครับผมเนี่ยครบ7 วันหรือยังไม่แน่ใจนะครับแต่น่าจะถึงแล้วมั้งนะครับพรุ่งนี้น่าจะทานได้แล้วครับเนี่ยนะครับพรุ่งนี้น่าจะทานได้แล้วเดี๋ยววันนี้ก็รดน้ำครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อครับ นะครับได้เวลาแล้วนะครับผมการเก็บผลผลิตนะครับเดี๋ยวไปดูกันนี่ครับโอ้ยแห้งแล้วครับเนี่ยอึ๊บว้าย นี่ตรงปกไหมนะครับผม เดี๋ยวเอาไปกินกันดีกว่านะครับผม กินได้แล้วนะครับ เอาขึ้นมอไซค์ไปเลยครับ นี่ครับ จะหล่นไหมเนี่ย ขึ้นมอเตอร์ไซค์อย่างนี้เลย ถือดีกว่านะครับเดี๋ยวให้แอดมินถือให้นะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยว นะครับ เป็นเวลาเที่ยงนะครับผมเที่ยงตรงนะครับ ก็เดี๋ยวเอามา ทำกินกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวกรรไกรตัดนะครับ เก็บกินแล้วนะครับ ผลผลิตนะครับที่ปลูกได้นะครับผม ไปหมูมา หมูมามันกินแน่เลย เรียกมาเร็ว เรียกมันเป็น ไป หมูมา ไม่มา นี่เขามีหมูด้วย ยางไปตรงนู้นไปกินข้าวนู้นไปกินข้าวนู้นอันนี้ของคุณพ่อไป ไปแล้วครับ โอ้เดี๋ยวหมูแย่งกินหมดนะ เรียบร้อยครับนี่ครับผม ได้เท่านี้นะครับผม นี่ครับมันจะมีเม็ดๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรา เอาไปล้างน้ำดีกว่านะครับ นี่ครับผม1ซองนะครับ แล้วก็นี่อะไรนะ ไก่ฉีกนะครับนี่เดี๋ยววันนี้เราได้กินไก่ฉีกกับเปรี้ยวใจเหรอ เสร็จแล้วนะครับนี่ครับผม เมนูเที่ยงนี้นะครับก็คือข้าวเอ้ยไม่ใช่เที่ยงนี้นะครับก็คือมีไก่ฉีกนะครับฝีมือคนนี้เลยนี่ แม่ค้าเอ้ยแม่ครัวคนสวยของเรานะครับกระเจี๊ยบ งอก กินต้นอ่อนพันเปรี้ยวใจนะครับตรงปกมากๆเลยนะครับอ่ะ โรยไปเลยครับนี่โรยหน้าไปอย่างนี้ครับ โอ้เยอะนะครับซองหนึ่งไม่ใช่น้อยนะครับเนี่ยแน่นๆจานเลยครับดูดิเต็มจานเลยครับ นี่ดูดินะครับโอ้ เยอะไปไหม ล้นเลยครับล้นเลยนี่ เก็บให้หมดครับ <laughs> เสียดายแล้วนะครับปลูกเองไงเนี่ยครับปลอดสารพิษนะครับผมปลูกเองนะครับไม่มี สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ก็เป็น เมนูนะครับที่สามารถปลูก แล้วก็ทานเอง ที่บ้านได้นะครับอ่ะ เดี๋ยว ทานให้ดูกันหน่อยดีกว่า <laughs> นะครับ แต่เราชิมว่ามันเปรี้ยวหรือเปล่าเขาบอกมันเปรี้ยวนะครับผมนะเดี๋ยวให้แม่บ้าน ถือกล้องให้นิดนึงครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยวลองชิมดูว่ามันเปรี้ยวอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะ นี่นะ นี่นะ ไม่ขมนะครับหนึ่งคือไม่ขมนะครับแล้วก็มีอมเปรี้ยวนิดๆนะครับอย่างที่ว่าเลยนะครับอมเปรี้ยวนิดๆอ๋อแบบเปล่าๆอย่างนี้เลยนะไม่ปนกันอย่างอื่นเลยนะเนี่ยครับแอดมินบอกว่าแม่บ้านบอกว่าให้กินเปล่าๆเลยนี่ครับเอาอย่างนี้เลยแล้วกันอย่างนี้เลยนะเอานะ
ต้องลอง ไม่งั้นมัน จะได้รู้ไม่งั้นมันปนกับรสเปรี้ยว
ไม่ขมเลยนะครับแล้วพอเคี้ยวไปสักนิดเนี่ยมันจะมีความเปรี้ยวตรงตอนที่เรากัดอ่ะนะครับมีความเปรี้ยวอยู่จริงเลยนะครับโอ้โห นี่กินกับสลัดกินกับอะไรก็ได้หมดเลยนะครับเนี่ยกินได้เลย มันเปรี้ยวจริง มันเปรี้ยวตรงก้านอ่ะ ไม่ใช่ตรงใบนะ ตรงก้านมันเปรี้ยวนะครับเพราะที่น่าสัมผัสนะครับเปรี้ยวตรงก้าน สุดยอดเลยครับ เอาไปเลยนะ กระเจี๊ยบงอกกินต้นอ่อนเปรี้ยวใจนะเอาไป10 เต็ม 10เลยนะครับ สำหรับตัวนี้นะใครที่ อยากจะเอาไปปลูกดูนะตะกร้าปักตะกร้าไว้ครับใต้โพสต์นะครับก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับกระเจี๊ยบงอกกินต้นอ่อนพันเปรี้ยวใจนะครับของสีทิศนะครับเจอนะโทนี่หมวกฟางก็มีความสุขนะครับแฮปปี้